ราชนะครับผสมแร่เกาะล้านนะครับ สร้างโดยวัดใหม่สำราญนะครับ เกาะล้านจังหวัดชลบุรีนะครับผม ด้านในผสมแร่เหล็กไหลนะครับ สร้างปี 2555 นะครับ ระยะเวลาก็ประมาณ 12 ปีนะครับ องค์นี้ผมไม่ได้เช่าบูชามาแต่อย่างใดนะครับ ผมไปเที่ยวเกาะล้านนะครับ รู้สึกว่าจะเป็นวันสงกรานต์หรือว่าวันปีใหม่นะครับ พระท่านแจกให้นะครับสำหรับทุกคนเลยนะครับ เป็นเนื้อดำนะครับผม เป็นของดีอีกองค์หนึ่งนะครับ ผสมแร่เกาะล้าน องค์นี้นะครับ แม่เหล็กดูดได้นะครับ นะครับ แม่เหล็กดูดติดนะครับ ดูชัดๆด้านหน้านะครับผม นี้ด้านหลังนะครับ ยังไม่เห็นมีปลอมนะครับ แต่ผสมแร่เกาะล้านนะครับ โอเคนะครับ สวัสดีครับผม